หนาวนี่
มองเห็นเขาเบาเสื่อม
เรื่องสีทอง
สีทอง อายเคยให้สัญญา
สัญญาจะมา
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
กับน้อง
ก็เดือนสิบสอง
เห็นไหม เขากำลังฟินเด้นี่
กำลังฟินมีเพลงให้ฟังด้วยจาก
เออมีเพลงให้ว่าเพลงให้ฟังด้วย
จากเจ้าของร้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี่การ
พี่การ แฮ
แฮร์ซาลอน
ซา ลอน หนึ่งเดียวในซิดนีย์รับแก้ผมเสีย
อื
อุ๊ย
ม
ป้าคนคือเบิงหลายเหรอลุง
หลายครับแม่ครับ
เมื่อกี้พิมพ์คำมาอย่างคนคือเบิง
ซูเปอร์สตาร์ไทยแลนด์
แม่หนูส่งแชทไปแล้วนะ
ไม่แม่จะเดินไปตอนนี้แชทอะไรอ่ะ
นี่พระเอกซันนะฮะหน้าใสขาวมากเนียนมากเลยนะครับ
สั่ง สั่งอาหาร
แชทส่งไปที่ไหน
ส่งในข้อความแม่
อืม
แม่เดินไปตอนนี้แหละเดี๋ยวแม่ทำที่ใหญ่สีน้ำตาลน่ะ
อ๋อ ไม่เอาของร้านแกเหรอ
เออ ใช่เขาเอามาไว้ร้านแม่เลย
อืม
สวัสดีครับ
ร้านแม่มีทุกอย่างไง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านแม่การนะครับ พระเอกนี่นี่ เอาอยู่บ่
พระเอกลิเก
พระเอกลิเก
สาผม
มาสาผมอยู่ที่ร้าน
พี่การแฮร์ซาลอน
พี่การแฮร์ซาลอน
โอ้ยอย่ามาพี่การเออถูกต้องไม่ใช่พี่นะ
พี่ไง
ใช
ร้านร้านร้านนี้ทำเฉพาะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ
่ ทำหมด
ทำโหมด
แต่ว่าแม่แม่จะเลือก
ส่วนใหญ่ชาติไหนครับ
ทุกชาติจ้ะ
ทุกชาติ
ทุกชาติไป
<laughs> นี่คุณแพรวพราวแสงทองนี่ทุกคนเห็นไหม มันขึ้นกับหัว นี่เห็นไหมคนตอนแรกไม่มีใครมาดูเลย
คุณแพรวพราว คุณแพรวพราวนา
หัว
ตอนนี้
ริชา
วันยังไงพิมพ์หัววันไหน
กับพี่ผมบอกว่าซุปเปอร์สตาร์มาพี่ผมมา
ว้าย
ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์
ว้ายมีกระจกเต้นพร้อม
นี่หาคนเหรอเห็นบ่นี่
ด้วยแม่ โอ้โห
ใส่ตังไอ้ไต่ตังหูกลัวเจ็บ
สุดยอด
แชมพูแม่ใช้แชมพูพิเศษนะ มันมีแชมพูมันมีตั้งห้าอย่างลูก deep cleansing cleansing detox อะไรเงี้ยมีหมดหาอะไรอ่ะ
อ่าชา
เอ้ามันมันสายชาร์จเป็นแบบนั้นเหรอ นั่นแหละเอาของลำโพงก็ได้นั่น เห็นไหม
ครับ
ซันตอนนี้ซันเขาชอบเกาหัวแหม อุ้ยแม่เกาหัวแรงไหมลูก
พอดีไหม
ล้างก่อนมันสกปรกอยู่ <laughs> ล้างก่อนมันสกปรกอยู่
แม่ก็มีลูกค้าประจำใช่ไหม มี
เอาก็มีลูกค้าประจำสิลูกถึงอยู่ได้ยี่สิบหกปีแล้ว ได้ไหมที่ชาร์จอ่ะ
ได้ครับแม่
อ๋อฉันลืมดูตรงนี้ว่า ว้าว โอ้ my god
สั่งสั่งก่อนแล้วแม่จะเดินไปบอกเขาก่อน
ไอ้ขนมจีน
ขนมจีนอร่อยขนมจีนน้ำยาปูก็อร่อยลุง
หนูอยากกินขนมจีนน้ำยาปู
ก็นั่นแหละร้านเนี้ย The Best เดินไปอุ้ยคนดู
คนดูเยอะมาก คอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคน
วินเนอร์พูดดีๆหน่อยสิลูก
คอมเมนต์หน่อยนะครับ
เมื่อคืนนี้ไม่ work นะลูกเมื่อคืนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะเมื่อคืนแม่บอกไว้ก่อนเลยนะ
โอ้คนหน้าเวทีเขาชอบผมมากเลยเมื่อคืน
คนหน้าเวทีแต่ว่าตอนเมาเนี่ยมันไม่ได้นะลูก
อ๋อเมาตอนหลังอ่ะเหรอ
เออ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ไหมน้องซันเขาไปถ่ายภาพแบบมันไม่ได้นะลูก
ส่งให้ผมด้วยนะ
ส่งให้ผมด้วยนะหมายความว่ายังไงวะ
ส่งภาพไง
น้องน้องซันมีใช่ไหมเมื่อคืนแม่เห็นถ่ายรูปตอนที่เขาแบบชวนกันออกไปข้างนอก
มี
ไม่มี
มีหรือเปล่าส่งมา
ไม่มี
ไม่หนูถ่ายรูปตอนที่นั่นอยู่นะ
ไม่มี
แม่แพรวกำลังเลือกนะคะวันนี้เรามาทานอาหารร้านอะไรเปิดดูสิลูก
ร้าน
เกสรไทยร้านอาหารใต้หนึ่งเดียวในซิดนีย์นะ
เกสรไทย
เซาเทิร์นไทยโอ้อาหารใต้
คะ ใช่อาหารใต้มันหากินที่อื่นไม่ได้ลูกหนูไปเมืองไหนก็ไม่มีนะจ๊ะ
นี่
ท่านเอาน้ำพริก โอ้มีน้ำพริกกะปิด้วยอ่ะ
มีค่ะอร่อยด้วย
ท่านเอาไหมอ่ะ
เอาปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลา
หนึ่งเดียวในซิดนีย์เลย
โอ้โหมีจ้าปลากระพงทอดน้ำปลา
เฮ้ยน้ำพริกกะปิขอ อยากกิน
อยากกินโรเล็กอะครับ
โอ้
ไม่แม่สระผมมันไหม
ดีมากครับ
แม่สระผมมันไหม
สุดยอด
ซันบอกแม่สระผมแม่การนะคะร้านพี่การแฮร์ซาลอนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
สระผมดีมาก
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้หนึ่งสอง
อืม
วันนี้ครับผม ผมสระหัวนวดหัวอยู่ที่ ที่การซาลอนครับ
พี่การแฮร์ซาลอนหนึ่งเดียวในซิดนีย์
ที่การ ใช่เขาเรียกว่าอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับนี่เป็นไง โอ้โหเป็นไง
นางให้นางให้เกาหูด้วยอ่ะวันนี้แม่ไม่สวยพอ
โอ้
เอาปลาอะไรนะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาอร่อยด้วยร้านเนี้ย ร้านเกสรอาหารใต้วันนี้เราจะมาทานอาหารกันนะเพราะว่า
เกสรอาหารใต้
มีคนถามว่าโสดไหมทางมาถาม
ทาง ถามตรงไหนอ่ะ
ถ้าเขาถ้าเขาถามว่าโสดไหม
ลูกจ๋าอายุเท่าไหร่
ไม่เขาถามว่าโสดไหม
บอ
อ้าว
แม่ไม่ชอบโสด
อันแน่ มาได้นะครับผม ผมส่งให้
นี่ พี่การแฮร์ซาลอน เอาเรื่อง
อย่าเอิ่นสั่นพี่
ก็พี่ <laughs> เมื่อกี้ คุณการสิ
เออ คุณการนะ
เออ
ฝรั่งหนู
ครับ
ฝรั่งเขาชอบนะพี่อ่ะ
อ๋อเขาจะเรียกพี่
อ่า younger is older sister
อ๋อ
เออเขาก็เลยชอบ
ผัดกะปิสตอหมูกุ้ง
โอ้โหเกียรติบัตรเต็มเลยนะ
แม่เรียนเยอะ แม่ไม่เคยเป็นช่างเมืองไทยแม่ก็บอกแล้วไง แม่เรียนเยอะ
นี่ดูทุกคน
ทุกคนดูป้ายประกาศแม่ก่อน
บอกเลยว่าดูป้าย
ร้านร้านนี้ทำอะไรบ้างดีกว่ามาอ่ะ
ร้านนี้เหรอรับแก้ผมเสีย
ต่อผม รับแก้ผมเสีย
อ๋อ
ต่อผม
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 ยืดผมเคราตินนาโน
ยืดผม เดี๋ยวเป็น นาโน
เคราตินนาโนยืดผมรับแก้ผมเสียนี่
อืม
the best เลยนะ
ย้อมสีผมไหม
เด่นเด่น
ทำสีผมไม่ต้องฟอกลูก
โอ้ย
ไม่ต้องฟอกแบบหัวแม่นี้แม่ทำไม่ฟอกนะเนี่ย
อ๋
อืม
อ้าว
อ
แล้วร้านนี้เฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชายด้วย
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มีตัดผมไหม
มีค่ะมีทุกอย่างค่ะ
อ๋อตัดผมก็มีเลยอ่ะ ตัดผมก็มี
มีทุกอย่างค่ะลูก
ดูใบสิหนูมีทุกอย่างเลยเนี่ย
ทำไมขาวจังเลยถอดเสื้อเนี่ยดูสิ
ชมพูเลยหัวแดงแป๊ด
หัวอะไรพูดให้เคลียร์หัวอะไร
หัวนี่
โอ้
ไหนขอดูหน่อยไม่เคยเห็น
เออ
บอสแพลวอย่าพูดอย่างนั้นสิค
ขอดูหน่อย
กำลังสระหัวอยู่หัวชมพูหัวสระ
ะ
<laughs> เมียชอบใจ
แม่ก็ชอบใจสิ เออไปแย่กันอยู่บนเวทีนั่นแม่
อืม
แม่ร้องเพลงเป็นไหม
แม่ก็หัดร้องเพลง แต่ว่าเขาห้ามร้องนะ
ไม่ไม่ร้องเพลงอื่นเพลงอื่นมาแลกคู่ได้ไหม
ตะไคร้
ไม่ได้
แล้วเพลงอะไรได้จินตลาได้ไหม
ไม่เพลงที่น้องอ่าอะไรนะอ่าที่หนูซ้อมมาไหมเพลงอะไร ที่หนูซ้อมซาวมาวันนั้นนะแม่ไปแม่ร้องได้กับ บีอ่ะ
อ๋อร้อยผัวเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอเป็นแรงใจ
ไม่ใช่
หลงมนต์คนสีซอ
โอแมน
เด้งดึง
ธนาคารน้ำตา
เด้งดึง
เด้งดึงแม่ร้องได้อยู่
อ่ะร้องมา
เออ
คอยกอดผู้ยอดรวย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตามหาไอ้
ใช่แม่เมื่อคืนแม่ก็เต้นอยู่ไงเด้งดึง
นักล่าที่ผาแต้ม
บอแมนจ้า
บัวรักสีดัง
บอแมนจ้า
ผัวไผ่
แต่มันอยู่ในคลิปนั่นแหละ อยู่ในคลิปของของน้องแพรวที่ส่งมาที่นี่แหละ
ไอ้นี่เปล่า
มันมีสองเพลงที่ที่อัดแล้วแล้วอยู่ในคลิปอ่ะ มันมีเพลงปล่อยน้ำเสนาน้องแน่กับอีกเพลงหนึ่งอ่ะที่น้องแพรวร้องร้องเองอ่ะ
ต้มยำกุ้ง
เพลงช้าเพลงเร็ว
ที่มันอยู่ในคลิป เพลงหมอลำนี่แหละหมอลำเนิบเนิบนิดนิด
ชมรมสาวหัวเผลอ
บอแมน
หมอลำเป็นบ่ค่ะ
จ้า
มาผัวเขา เที่ยวคอด
<laughs>
มักหัวเขา
อรอแฟน
เออ
แน่ ความรักเราคงมาตอนลมหนา
สมเมื่อตอนลมหนา
ว
วนี
มองเห็น่เขาเบาสุดเรื่อง
เรื่องสีทอง
สี อายเคยให้สัญญา
ให้สัญญาจะมากู
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง
กับน้อง
ตอนเดือนสิบสอง
เห็นไหม ฟินไหมลุง
โอ้โห โอ้โหนวดด้วย โอ้โหแม่
ในเมื่อกี้บอกให้แม่ล้างเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเลย
ถามก่อน
เฮ้ยนวดแม่นวดนวดดีมากบอกเลย
เอาแม่เรียนจบ beauty beauty เขาจะสอนนวดสปานะลูก
นวดถึงคอได้ไหมแม่
ใช่เขาก็จะสอนนวดอย่างเงี้ย
โอ้โห
อย่างเงี้ย โอ้โหคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นางกำลังฟินอยู่
เดี๋ยวมานะ
โอ้โห
เมื่อคืนเต้นทั้งคืน
เดี๋ยวมานะเดินเล่นแป๊บนึง
จ้าอย่าหลงเด้อ
ถ้าหลงก็จะโทรมาค่ะ
โอ้โห
ดีไหมฮะ
ทุกคนนวดดีมากผมบอกเลย
อายุเท่าไหร่นะ พี่การสามสิบหก
ยี่สิบสามเลย ครับ เฮ้ยดีเลยอ่ะอืม
นี่คือเจ้าของร้านนะครับพี่การแฮ
แฮซาลอนหนึ่งเดียวในซิดนีย์
ซาลอน เดียวใน เออ
ก็เมื่อคืนไปเต้นมาแล้วมันเหนื่อยใช่ไหม
ทำไมแม่ไม่เปิดร้านนวดเอง
บอบอ
ก็วงครบวงจรแล้วไง เป็น service เลยใช่ไหมนี่
บอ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 อันนี้แค่สระผมลูกค้าเฉยๆลูกค้ามีปัญหาไงเมื่อคืนร้องทั้งคืนทั้งเด้าทั้งเต้นทั้งอะไร
อ๋ออันนี้คือเฉพาะซันใช่ไหม
โอ้โห
ของเขาก็ไม่รู้
แบบรู้เลยว่าเป็นคนนวดเป็นอ่ะ
เอาแม่เรียน
เนี่ยดูสินี่
แม่ไม่ได้เรียนนวดนะแต่แม่เรียนบิวตี้ลูก
ประกาศนียบัตรมา โอ้
เขาชอบของหอม
อืม
ผู้หญิงหอมหอม
บอสแพรหอมไหม
ไม่ตอบ
โอ้โห
<laughs>
ซันเป็นอะไร
โดนจุดอ่ะแต่มันไม่เจ็บอ่ะ
เอา
โอ้โห
โอเค
แม่เส้นหนูเส้นหนูตึงใช่ปะ
ผู้ชายคนนี้ ใช่ ผู้ชายคนนี้อื้อหือ ปรับกล้องแม่ไม่ให้โดนทางนี้เลยลุงเห็นแต่หน้าแม่เขาก็ไม่อยากเห็นหน้าแม่หรอก
โอเคครับ ดูหน้าหล่อๆดิอื
เออทำอู้หูเมื่อกี้สิ
ม
โอ้โห
อือหือ โคตรได้ นี่ไง
แม่มันเส้นมันตึงใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ไม่เห็นทำไมไม่เห็นคอมเมนต์นะไม่มีคนคอมเมนต์ไหมนี่แม่
มีแต่เรามันเหมือนประมาณ
มันไม่ขึ้นตรงนี้ลุงมันไม่ขึ้นตรงนี้ของแม่
ใช่ใช่
อ๋อมันไม่ขึ้น
เออเดี๋ยว
มันขึ้นอยู่แต่มันผ่านไปเลยลุง
ต้องดูอันนี้ อืม
จริง
ดูที่แม่ไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่มันจะผ่าน
ซันแชร์ดิคนจะได้ดูเยอะ
เออซันแชร์ให้แม่หน่อยสิ
ๆอืม
ซันเป็นเพื่อนกับแม่หรือเปล่านี่
เอ่อ ตึงครับ
โอ้มันไม่ขึ้นนะ เออทำไมไม่ขึ้นคอมเมนต์
เดี๋ยวก่อนผมหาอยู่
พี่จุด
พี่
พี่จุด
การ แฮซาลอนหนึ่งเดียวในซิดนีย์
เสียงร้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่มันตึงจริงนะน้องซัน
โอ้โห อืมอืม
พีจุด ต้องพีจุดเท่านั้นนะ
แม่ร้านที่นี่เขาส่วนใหญ่เขาปิดทุ่มหนึ่งเหรอ
ใช่
ปิด
แม่พี่จุดแล้วก็อะไรเค
ปิดตรง P จุด K R
อ๋อมันไม่เห็นคอมเมนต์เนาะสวัสดีทุกคนนะครับไม่เห็นคอม
R ต้องตัว R ก่อนต้องตัว R
แม่
เมนต์นะ
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรู้ละดูที่ตรงนี้
ครับ
ดูที่เพื่อน
ตัว P เอาไปสอนเขาอีก
โอเค โอ้โหแม่เอ้ยโดนจุดเลย
ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม
มีจุด K R ทำไมไม่ขึ้นล่ะ ไม่ได้เป็นเพื่อนอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อุ้ยตรงนี้เป็นนี่เลย
เป็นก้อนนะแม่ เป็นกระดาน
เป็นเพื่อนกับน้องโอมเนี่ยเห็นไหมนะศิลาโซมันแม่ยังเห็นเลย
โอ้โหแม่ โอ้โหอยากนะ
ไม่มานี่ไงนี่ไงแม่เห็นแล้วนี่
อ่า
เออ
โอ้โห
ถ้าไม่มาร้านแม่นี้ไม่ได้นวดคอนะแม่บอกไว้ก่อนเอ้า มีคนดูสี่สิบคน
ขึ้นละขึ้นเยอะๆเออ
อุ้ยฟังเสียงเขาเมื่อกี้
มันโดนไงมันโดนคนคอมเมนต์ไหมอุ้ยคนคอมเมนต์เยอะอยู่นี่นี่
ยังไม่ต้องไปตอบวิ
พี่ไม่มีพีไม่มีจุดแม่ มีอู้หูด้วยอาสันเสียวมาก คุณแม่การรวยๆนะครับพี่การ
ใครไม่มีอ่ะ ไหนดูหน่อย
วินเนอร์อย่าพูดนะ
วินเนอร์ไม่ต้องพูดเขาบอกแล้ว
อ๋อ
ไหนดูหน่อย
สวัสดีทุกคนนะครับมันคอมเมนต์ไม่เห็นไง
ของแม่ไม่เห็นหรอกลูก
อูอูอูเลยอ่ะ
อู้อู้อู้
ดูดิครับทุกคนตึงเลยตรงนี้
โอ้โห
โดน
สะใจไหม
โอ้โหมัน
ไม่หนูจะสบายหัวเลยมันมันจะหายตึง แต่แต่ไม่ใช่ช่างนวดนะ แม่ไม่ใช่หมอนวดนะแต่แม่เป็นช่างเสริมสวย
ครับ
โอ้ต้องบอกว่าแม่เป็นแม่งานเมื่อคืนด้วย
อ่าเป็นแม่งานเมื่อคืนด้วย
อืม
แม่มีแบบ อ่าฝรั่งแบบนวดหัวด้วยครับมีไหม
โอ้ยมาจ้างแต่นวดหัวเฉยๆก็ม
บอีกอืม
แบบสระผมนวดไม่ทำอะไรหมายถึงฉันอยากนวดหัวอย่างเงี้ยื
อ ม
แบบบางทีเหมือนอย่างเงี้ยเขาปวดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ครับ
ครับ
แต่เขาไม่อยาก
แม่เชื่อไหมมันวิ่งถึงตรงนี้เลย
ใช่
โอ้โห feel ประมาณแบบ เส้นเรามันยึดนึกออกปะ
อืม
แต่กดค่อยๆไปอย่างเงี้ยแต่แกจะแบบหาวิธีแบบคุยกับเรา
ไม่เจ็บใช่ไหม เออ
ค่อยๆกดแล้วปื๊ดไปเลย
อืม
แต่มันไม่ได้แบบ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังมันบอแม
ไม่จืดไม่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 แบบ
เฮ้ย ไม่เจ็บ
ใช่
ปกตินวดต้องเจ็บนะเนาะแต่นี่คือ
ร้องโอ้ย
คนชอบเลยอะโอ้ยอะ
แกต้องมาแบบ
เออเมื่อกี้เนี่ยแม่ก็งงอ่ะ
ครับ
จำทางถูกด้วยเหรอเวลาลงมาจากชั้นสามมาเยอะ
อาหารเริ่มทยอยลงแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล้างผมแล้วไปเลยค่ะ
ได้ค่ะวางเลยไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมเป่าผมแป๊บ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
อีกส่วนหนึ่งยังไม่มาเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกลูกเพราะเขายุ่งให้เขาลงเถอะ
โอเค
แม่กินประจำใช่ไหมเหรอเนี่ย นานๆที
ก็อาหารเขาอร่อย แม่ก็จะสั่งถ้าผัดกะเพรามันจะเหมือนรสชาติบ้านเราไง
แต่เหมือนคนเยอะมากเลยอะ
แต่ว่าเป็นลูกค้าส่วนมากเขาจะเป็นลูกค้าฝรั่งเยอะ เพราะว่าเขาลงในหนังสือพิมพ์ประจำที่นี่ ฝรั่งเขารู้เรื่องไง ขายไหม
โอ้โหสบายเลยครับ เดี๋ยวต้องบินจากไทยมาซะละเดี๋ยวผมมาเที่ยวดีกว่า
บินมาทำไมเดี๋ยวเมืองค่ะเออถ้ามีวีซ่าสามเดือนแล้วทำไมไม่มาลองมาเที่ยวอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาแบบ
คือก็คือมันบินเข้าออกได้ภายในสามเดือน
จะลองแบบมาเที่ยวเอาอะ
อาหารเขาออกแล้วน้องแพลวเดี๋ยวเราไปกินเลย
เหรอ เลิศ
เลิศไหม คนร้องเมื่อกี้ไม่ได้มาฟังเสียงคนร้องหรอ
ใครร้อง ร้องทำไม ร้อน หรืออะไร
ไม่ใช่โอ้ย
ร้องทำไม
ฟิน
อ๋อฟิน สบายหัวเลยสิไอ้หนู
ไอ้หนู
อืม
มีคนเรียกไอ้หนูนี่ไม่ธรรมดานะ
อืม
ระวังมีคนอิจฉานะ
อ้าวใหม่พัชรีมาวันไหน
วันที่ยี่สิบสองค่ะ
ที่สองเดือนนี้เหรอคะ
เดือนหน้าค่ะ
อ๋อเดือนพฤษภา
ใช่ค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ซิดนีย์นี่แหละค่ะ
เลิศ
ตรงไหนอะ
ตรงที่เรานี่แหละค่ะแต่ว่าอยู่ข้างบน ข้างบนที่เราเดินผ่านเมื่อคืนน่ะ
อืม
แกน่าจะมาหลายรอบแล้วปะ
มารอบนี้รอบที่สาม
แกเคยมาร้านนี้ไหมแม่
อะไรนะ
แกเคยมาร้านนี้ไหม
คุยกันอยู่หน้าร้านไม่ได้เข้ามาในร้าน
ใครอ่ะ
โอมพามาทานข้าวร้านเกสร ใหม่พัชรี
อืม
ตอนเป็นเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนกับโอมโอมจัดเป็น รอบแรกค่ะ เสียงอะไรอ่ะ
โอ้โห
นี่เลิกสเปรย์แสดงว่าเขาแพ้สเปรย์แรงนะ
ถ้าถ้าทีที
ระวังหัวร้านนะ
ยากแม่หนูกินยากันตลอด
อ๋อ
มันจะมียาแบบดูแลเส้นผมดูแลเส้นเลือด
จริงเหรอ
ใช่ครับ